สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ MA Auto Review วันนี้ผมมาจะพาไปพบกับการรีวิวรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องทั่วโลก และในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้โตโยต้าได้พัฒนา Fortuner ใหม่ให้มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ทางด้านดีไซน์การขับขี่สมรรถนะภายในรวมถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัย ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนรอคอยอย่างใจจดใจจ่อ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ปรับโฉมใหม่หมดให้ดูดุดันและพรีเมียมมากขึ้น ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ดีไซน์เพรียวบางพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบเส้นคมชัดกระจังหน้าใหม่ทรงกว้างลายเส้นโครเมียมที่เพิ่มความหรูหรา กันชนหน้าได้รับการออกแบบให้มีเส้นสายที่เฉียบคม เสริมความรู้สึกสปอร์ตและแข็งแรง ล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายใหม่ช่วยเพิ่มความดุดันในทุกมุมมอง เส้นด้านข้างตัวรถมีการปั้นเส้นให้ดูมีมิติและเสริมภาพลักษณ์ความเป็น เอส ยู วี ระดับพรีเมียมช่วงท้ายรถมีไฟท้ายเล็กทรงเรียวยาวเชื่อมต่อกันเพิ่มความล้ำสมัย พร้อมสปอยเลอร์ดีไซน์ใหม่ที่ช่วยให้การไหลเวียนของอากาศดีขึ้น ในด้านสมรรถนะการขับขี่ Fortuner สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์มใหม่ที่มีความแข็งแรงและน้ำหนักเบาลง ทำให้ควบคุมรถได้แม่นยำขึ้นและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม เครื่องยนต์มีให้เลือกทั้งแบบดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรที่ปรับจูนใหม่ให้กำลังสูงสุดกว่า สองร้อยสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลเพื่อรองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางออฟโรด นอกจากนี้ยังมีเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด สองจุดสี่ ลิตรรุ่นใหม่ที่เน้นทั้งความแรงและการประหยัดน้ำมัน ระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดถูกปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้ราบรื่นและตอบสนองทันใจ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย เช่น Eco Normal Sport และ Off-Road ทำให้ผู้ขับสามารถปรับตามสภาพถนนได้อย่างมั่นใจ ระบบกันสะเทือนใหม่ถูกปรับเซตให้ทั้งนุ่มนวลและเกาะถนนดีขึ้น ช่วยให้การเดินทางยาวไกลเป็นไปอย่างสบาย เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงความหรูหราที่ก้าวล้ำกว่าเดิม คอนโซลกลางออกแบบใหม่ใช้วัสดุหนังแอร์ละลายไม้ผสมผสานอย่างลงตัว หน้าจอสัมผัสขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงรอบทิศทาง เจ บี แอล สิบสอง ลำโพงให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียม เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและฟังก์ชันบันทึกตำแหน่ง เบาะหลังสามารถปรับเอนได้หลายระดับเพื่อเพิ่มความสบาย ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ สาม โซนแยกอิสระทำให้ทุกที่นั่งเย็นสบายเท่ากัน พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างขวาง และยังสามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้ตามต้องการ ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมฟีเจอร์สำคัญอย่างระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกการเดินทางไม่ว่าจะในเมืองหรือบนเส้นทางไกล ในส่วนของราคาจำหน่าย โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจสูงสุดถึงประมาณ สองล้านหนึ่งแสน บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน ราคาจะแตกต่างกันไปตามออปชั่นเครื่องยนต์และตลาดในแต่ละประเทศ แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สุดหรูสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเทคโนโลยีล้ำสมัยและความทนทานแบบโตโยต้าก็ถือว่าคุ้มค่าอย่างมากสำหรับผู้ที่มองหารถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและการผจญภัย โดยรวมแล้ว โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ สองพันยี่สิบหก คือการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดที่ผสมผสานทั้งความสวยงาม ความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัวเป็นรถที่เหมาะทั้งสำหรับผู้ที่ต้องการความภูมิฐานในเมือง และผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่ออกทริปในเส้นทางทุรกันดาร หากคุณกำลังมองหา เอส ยู วี ที่ครบเครื่อง Fortuner รุ่นใหม่นี้คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด ขอบคุณที่รับชมรีวิวจาก MA Auto Review หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจเราจะมีคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันอีกเร็วๆนี้ครับ